สมรักษ์ตอบชัดทำไมลงเล่นการเมือง พร้อมฝากถึงตงตงแบบนี้ อดีตแชมป์มวยโลก สมรักษ์ คำสิงห์ เจ้าของวลีติดปาก ไม่ได้โม้ วันนี้จะมาเปิดใจในรายการ คนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 หลังเจ้าตัวตัดสินใจลงเล่นการเมือง เลยออกมาเคลียร์ประเด็นที่มาของคำว่าขี้โม้ กับเรื่องราวชีวิตที่หลายคนสงสัยว่าเคยล้มมวยหรือไม่ พร้อมพูดถึงความสัมพันธ์ของลูกสาวสุดหวงเบสท์ รักษ์วนีย์ กับแฟนหนุ่มตงตง กฤษกร หากรักไม่จริงจะเตะก้านคอ คิดอะไรทำไมถึงเล่นการเมือง ตอนนี้ครอบครัวลูกๆก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้ว มีความมั่นคง ก็อยากเอาตัวเองไปพัฒนาบ้านเกิดด้วยจิตอาสาที่จะไปพัฒนาบ้านเกิดบ้านผมครับ คนสงสัยกัน ตงตงกับเบสรักกันจริงๆไหม ผ่านไหม ว่าที่ลูกเขยคนนี้ ก็ผ่านนะครับ รักกันจริงๆครับ ผมเองก็ส่งเสริม เพราะเขาทั้งคู่ผ่านอะไรมาด้วยกันมามากมาย ที่สำคัญตงตงก็เป็นคนดีครับ เขาไม่ได้มาร้ายหรือรังแกอะไรลูกผม ลูกเรารักใครเราก็รักเหมือนกันครับ